โรงเรียนทุ่งช้าง โรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่สี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ขับเคลื่อนและบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา โดยผู้อำนวยการโรงเรียนว่าที่ร้อยโทวิญญู ศรีบุญเรือง และนายศิรวัฒน์สอนนนทีกูล รองผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งช้าง พัฒนาคุณภาพการศึกษาที่เน้นการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน โดยรูปแบบบูรณาการ สอง แอล สอง เอส เอฟ at ที ซี เอส ประกอบด้วย Lead การนำสู่การปฏิบัติ Learn การวางแผนและการเรียนรู้ร่วมกัน Show การดำเนินงานตามแผน Share เผยแพร่ แบ่งปัน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Feedback การวิเคราะห์ระบบ ภายใต้ค่านิยมขององค์กร ที ซี เอส คือการทำงานเป็นทีม Teamwork มีความคิดสร้างสรรค์ Creative Thinking มีจิตบริการ Service Mind องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่หนึ่ง การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งดังนี้ การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โดยร่วมกับคณะครูในการพัฒนาหลักสูตรและมาตรฐานการเรียนรู้ โรงเรียนคุณธรรมสู่การเป็นคนดี พัฒนาหลักสูตรและมาตรฐานการเรียนรู้ หลักสูตรสถานศึกษาบูรณาการสาระท้องถิ่น อิงวิถีน่าน สู่การมีงานทำ โครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตในโรงเรียนทุ่งช้าง พัฒนาหลักสูตรและมาตรฐานการเรียนรู้ หลักสูตรการเรียนรู้ Coding to Smart Farm อิงวิถีทุ่งช้าง จัดทำและพัฒนาหลักสูตรทวิศึกษากับวิทยาลัยเทคนิคปัว หลักสูตรห้องเรียนพลังสิบ ส่งเสริมและพัฒนาครูด้วยการ พี แอล ซี เปลี่ยนเรียนรู้ การวิจัยในชั้นเรียน การสร้างสื่อและนวัตกรรมเพื่อการเรียนรู้ สอง การบริหารจัดการสถานศึกษาที่เน้นความโปร่งใส และการมีส่วนร่วมบริหารจัดการสถานศึกษาจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ผ่านโครงการบริหารงานหกกลุ่มงาน ปรับปรุงพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขสู่ห้องเรียน สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ด้วยรูปแบบการขับเคลื่อนคุณภาพสถานศึกษาแบบบูรณาการ สอง แอล สอง เอส เอฟ at ที ซี เอส เน้นการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย สร้างและใช้นวัตกรรมตลอดจนเรียนรู้ มีทักษะและประยุกต์ใช้เทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสม สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โดยใช้หลักการร่วมมือ ร่วมใจ ร่วมสร้างคุณค่า ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์เพิ่ม และพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ลดลง และสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการส่งเสริมและรักษาวัฒนธรรม วิถีชุมชนที่ดีงามของชาวอำเภอทุ่งช้าง ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่องเป็นระบบ มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้ทักษะมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างรอบด้าน ทั้งด้านภาษา การสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีและดิจิทัล ส่งผลให้นักเรียน ครูและสถานศึกษาได้รับรางวัลจากหน่วยงานต่างๆ ตอนที่สองข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา เรื่องการขับเคลื่อนการบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้การนิเทศแบบบูรณาการ สอง แอล สอง เอส เอฟ แอท ที ซี เอส ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลาย Active Learning โดยอิงวัฒนธรรมพื้นถิ่นวิถีน่าน โรงเรียนทุ่งช้าง เพื่อพัฒนาศักยภาพและสมรรถนะของผู้เรียน ให้เป็นคนดี มีความรู้ สามารถประกอบสัมมาอาชีพได้ในอนาคต โดยได้ดำเนินการถูกต้อง ครบถ้วนตามขั้นตอนและรูปแบบที่กำหนด และสะท้อนถึงการปฏิบัติที่ได้สูงกว่าระดับปฏิบัติที่คาดหวัง โดยเฉพาะเป้าหมายเชิงปริมาณ ที่กลุ่มเป้าหมายสามารถดำเนินการได้ครบถ้วน ถูกต้องเชื่อถือได้ ในส่วนเป้าหมายเชิงคุณภาพนั้น ยังสะท้อนถึงการปฏิบัติได้ตามระดับการปฏิบัติที่คาดหวัง และยังคงดำเนินการต่อในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ตามแผนกลยุทธ์และแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้นโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาน่าน สี่ นโยบาย สิบ จุดเน้นดังนี้ นโยบายที่หนึ่ง ด้านโอกาส จุดเน้นที่หนึ่ง เสริมสร้างความเข้มแข็งของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และระบบแนะแนวการเรียน โคชชิ่ง เพื่อสร้างโอกาสและความเสมอภาคในการได้รับการศึกษา จุดเน้นที่สอง พัฒนาแหล่งเรียนรู้เพื่อสร้างการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต โดยการพัฒนาระบบนิเวศการเรียนรู้ภายในโรงเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ นโยบายที่สอง ด้านคุณภาพ จุดเน้นที่สาม ขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ STEM Education และ Coding สร้างการบูรณาการในชั้นเรียน สู่การนำไปประยุกต์ใช้อย่างยั่งยืน จุดเน้นที่สี่ ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพตามพหุปัญญา มุ่งพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ทั้งด้านวิชาการ นาฏศิลป์ ดนตรี กีฬา และทักษะอาชีพ จุดเน้นที่ห้า ขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา โดยการบูรณาการเข้ากับโครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตในโรงเรียน จุดเน้นที่หก ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ และเสริมสร้างความเป็นพลเมืองดี ผ่านกิจกรรมลูกช้างสร้างความดี กิจกรรมจิตอาสาเป็นต้น จุดเน้นที่เจ็ด การส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เชิงพื้นที่วิถีน่าน และศักยภาพเพื่อการมีงานทำ นโยบายที่สาม ด้านประสิทธิภาพ จุดเน้นที่แปด บริหารจัดการสถานศึกษาที่มุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม เชื่อมต่อและสร้างความเข้มแข็งเครือข่าย ความร่วมมือ เพื่อการจัดการศึกษาและใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ จุดเน้นที่เก้า ส่งเสริมความเชี่ยวชาญและความก้าวหน้าในวิชาชีพครู และบุคลากรทางการศึกษา จนทำให้มีคณะครูที่ได้รับการเลื่อนวิทยาฐานะในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สาม คน นโยบายที่สี่ ด้านความปลอดภัย จุดเน้นที่สิบ ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัยในทุกรูปแบบ ทางการจัดกิจกรรมให้ความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักความปลอดภัยในสถานศึกษา การพัฒนาอาคารสถานที่ให้มีความพร้อมและปลอดภัย การจัดการบริการรถรับส่งนักเรียน องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นสถาบัน ซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีจิตอาสา รับผิดชอบในหน้าที่เต็มกำลัง กล้าคิด กล้าทำในสิ่งที่มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตามจรรยาบรรณวิชาชีพ จากการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียน คณะครู และนักเรียนโรงเรียนทุ่งช้าง ได้รับรางวัลทั้งระดับเขตพื้นที่ และระดับประเทศ เช่น รางวัลเหรียญทอง การประกวดแข่งขันทักษะด้านนาฏศิลป์ ระดับชาติ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริต ซอฟต์พาวเวอร์ประเทศไทย กับการป้องกันการทุจริตในยุคดิจิทัล ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ระดับประเทศ นักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเข้ารอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ การทำโครงงานวิทยาศาสตร์ จากหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนครั้งที่หนึ่ง ชิงถ้วยประธานกรรมการโครงการกองทุนการศึกษา รางวัลระดับคุณภาพดีเยี่ยม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา กิจกรรมซิมโพเซียมส่องฮีตตามฮอยวิถีน่านผ่านซอฟต์พาวเวอร์ ส่งเสริมพหุปัญญา พัฒนาทักษะอาชีพอย่างยั่งยืน รางวัล ครูดีคนดีศรีสพมน่าน รางวัล สอง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน และ สาม เหรียญทองแดง กรีฑามัธยมน่านเกมส์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดวงดนตรีโฟล์กซองในงานประเพณีหกเป็ง